เพลิงไหม้กองกระดาษรีไซเคิลนะครับของบริษัทอินเตอร์แปซิฟิกที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาโดยเพลิงได้ลุกไหม้กองกระดาษรีไซเคิลที่อยู่ติดกับโรงงานของบริษัทอินเตอร์แปซิฟิกตำบลบางพลวงอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีเจ้าหน้าที่พร้อมกับทหารจากกองพันทหารม้าที่สองกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ซึ่งดูแลในพื้นที่อำเภอบ้านสร้างได้ช่วยกันเร่งระดมฉีดน้ำเข้าไปสกัดเปลวเพลิงแล้วนะครับไม่ให้ลุกลามเข้าไปภายในโรงงานแล้วก็ในบริษัทโดยได้ขอรถดับเพลิงมาให้การสนับสนุนในการดับเพลิงด้วยในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยนะครับก็มารวมกันกว่าสี่คันเนื่องจากว่าเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงเจ้าหน้าที่จึงได้ระดมฉีดน้ำสกัดเปลวเพลิงเนื่องจากกองกระดาษนั้นมีจำนวนมากขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่จากโรงงานได้ใช้รถแบ็คโฮนำกระดาษที่อยู่ด้านนอกออกไปนะครับเพื่อให้เพลิงนั้นอยู่ในวงจำกัดจากการตรวจสอบพื้นที่ที่เพลิงไหม้กระดาษรีไซเคิลอยู่ในพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่และเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับก็เป็นกองกระดาษรีไซเคิลครั้งที่สองแล้วนะครับหลังจากที่เคยถูกเพลิงไหม้มาแล้วเมื่อวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ส่วนเหตุ